ช่วงร่วมทางร่วมทำเยี่ยมผู้ประกอบการ สนับสนุนรายการโดย
วี ทัช จี พี เอส ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์
มาร์คหน้ากากทองคำและ Miracle Water น้ำตบหน้าจาก The Moon เผยผิวใหม่กระจ่างใสตลอดกาล สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือ Facebook The Moon Skincare Ambassador ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า ห้า เก้า หนึ่ง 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 ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะมูนสกินแคร์ ดอท คอม
ค่ะเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการค่ะร่วมทางร่วมทำเยี่ยมผู้ประกอบการนะคะวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเอ่อเรามีในส่วนของท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะต้องห้ามพลาดเลยเพราะว่าในยุคของโลกไซเบอร์นะคะโลกออนไลน์แบบนี้ค่ะมันสำคัญมากๆเลยสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนะคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากเจ้าของศูนย์สถาบันนะคะ ไอทีแม่บ้านนะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะขอต้อนรับคุณสุวรรณาสมณะค่ะแล้วก็คุณพัชรินนามาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูเจกับครูตุ๊กกี้นะคะ
ค่ะอีกแล้ว <chuckles>
อีกแล้วนะคะเราจะพบครูเจเป็นประจำเลยนะคะเพราะว่าครูเจจะนำเรื่องราวดีๆเนี่ยมาบอกกับเราสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็อยากจะเริ่มธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะคะสำหรับธุรกิจใหม่ๆนะคะวันนี้ครูเจคะวันนี้มีเรื่องราวดีๆอะไรมาบอกเราบ้าง
ก็วันนี้นะคะ เอ่อ เราจะมาแนะนำในส่วนของท่าน เอ่อ ที่สนใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะคะ การสร้างสื่อโฆษณาออนไลน์ จริงๆแล้ว เอ่อ การสร้างสื่อโฆษณาออนไลน์นะคะ ก็ต้องเริ่มต้นจากความรู้ที่ถูกต้องและถูกวิธี นั่นคือ เอ่อ แรกเริ่มก็คือว่าการใช้เครื่องมือให้เป็นก่อนค่ะ จริงๆแล้วการขายของออนไลน์อ่ะ คุณหนีไม่พ้นเลยที่ต้องใช้โน้ตบุ๊กนะคะ แต่ว่าบางครั้งเวลาที่ เอ่อ เจ้าของกิจการน่ะมาเรียนกับเราอะค่ะ หลายๆคำถามชอบ ชอบ ชอบเริ่มต้นจาก เออ พอดีพี่ไม่รู้เรื่องคอมเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็เรียนแล้วจะเรียนครั้งเดียวเราจะได้ไหม คือเขามีคำถามตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาจะไหวไหม เพราะว่าอายุ สี่สิบ ห้าสิบ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ก็หนีไม่พ้นละที่ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าขยายกิจการจากโลก เอ่อ ออฟไลน์เป็นออนไลน์แต่ว่าเริ่มต้นไม่เป็นนะคะ
อ้อ
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
อ๋อถ้าเริ่มต้นไม่เป็นคือตั้งแต่จับเมาส์ไม่เป็นเลยเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เป็นเลยก็สามารถมาเรียนรู้ที่ไอทีแม่บ้านได้เลย
ค่ะ ก็ต้องมาหลายๆครั้งหลายๆรอบหน่อยนะคะ มากินมานอนเลยก็ได้จริงๆแล้ว <chuckles> ใช่ค่ะ
เมื่อกี้มานอนเลยใช่ไหมเพราะว่าไอทีแม่บ้านนี่คอนเซปต์คือเป็นบ้านของเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะบรรยากาศสบายๆ
ค่ะ
ไม่กดดันนะคะ ไม่กดดัน
ค่ะค่ะ
คุณจะเจอ คุณจะเจอ เอ่อ กลุ่มเจ้าของกิจการ หรือว่ากลุ่มคนที่ต้องการอยากหารายได้ออนไลน์ต่างๆ ที่บาง บาง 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 บางท่านเนี่ยความรู้อาจจะ อาจจะต่ำกว่าศูนย์หรือไม่เป็นเลยหรือเริ่มต้นอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรามีทางแก้ค่ะเรามีทางแก้อยู่ค่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ในส่วนของคุณครูตุ๊กกี้ล่ะคะ คุณครูตุ๊กกี้นี่สอนทางด้านไหนคะ
คือจริงๆแล้วตุ๊กกี้จะคอยช่วยช่วยลูกค้าค่ะประมาณว่าคลายความกังวลว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียนไปแล้วคือจำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอยากกลับมาทบทวนอยากถามก็ยินดีเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งลูกค้าหลายคนก่อนที่จะมาเรียนอ่ะจะกังวลอยู่เรื่องนึงก็คือแบบถ้าเรียนไปแล้วรอบเดียวจำไม่ได้ทำยังไง
อืม อืมใช่ค่ะ
คือ ไม่รู้ว่าจะไปเรียนแล้วจะเสียตังค์เปล่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะคืออยากอยากมาเรียนแล้วอยากได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะก็กังตรงเนี้ยค่ะไม่ต้องกังวลเลยค่ะสบายใจได้แล้วก็มาเรียนได้เลยเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าเรียนไปแล้วจำไม่ได้ก็มาทบทวนได้ตลอดเวลาค่ะ
อืม อ๋อ ก็เหมือนกับว่าเราเรียนไปแล้วคอร์สปกติกับครูเจ
ค่ะ
เรียนไป
ใช่ค่ะ
สิบยี่สิบ หัวข้อ จำได้แค่
ใช่ค่ะ
สอง หัวข้อ เหลืออีก สิบแปด
อ่า
หัวข้อทำยังไง ก็มาเรียนรู้ต่อที่คุณครูตุ๊กกี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่มาเรียนเสริมได้ค่ะเพราะว่าเราเริ่มเรียนตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นนะคะแล้วก็เรียนแบบเข้มข้นมากหนักมากเลยบางครั้งคำสั่งค่อนข้างจะค่อยๆยากขึ้นตามลำดับเพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะตามไม่ทันนะคะจะมีบางครั้งบ้างที่หลุดไปเขาจะมาถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาเขากลับไปแล้วลืมทำยังไงคะเราก็บอกว่าพี่ก็มาเรียนซ้ำสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ได้เอาจนกว่าจะเป็นนั่นเองค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืมใช่ อื ม ค่ะ เห็นบอกว่าในส่วนของที่คุณครูตุ๊กกี้สอนนี่สถาบันอื่นนี่ไม่มี มีที่ไอทีแม่บ้านเท่านั้น ใช่ไหมคะ ในการของการมาสอนการเรียน
ใช่ค่ะ
การสอนซ้ำ <chuckles> ซ่อมซ่อมค่ะ
ซ่อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะที่ต้องมาเรียนซ่อมนี่จะเป็นกลุ่มบุคคลประเภทไหนอะคะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเอ่อน่าจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการค่ะที่ที่อายุมากแล้วคือแบบ
อืม
จำไม่ได้แน่นอนเรียนครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะก็จะกลับมาทบทวนค่ะแต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ฉันต้องได้ฉันต้องเอาให้ได้คือครั้งเดียวไม่ได้ไม่เป็นไรฉันจะสิบครั้งก็ได้หรือห้าครั้งก็ได้อะไรเงี้ยค่ะฉันต้องเป็นอะไรเงี้ยค่ะเขาจะกลับมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็โทรมาถามบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม กลับมาเรื่อยๆ อ๋อ ค่ะเรียกได้ว่าสอนจนเป็นแหละมาที่เนี่ยใช่ไหมคะอืม
ใช่ ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเป็นผู้ที่มีอายุมากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่ไหม อ่า ค่ะ ตรงนี้แล้วคุณครูตุ๊กกี้นี่คือ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องมีความอดทนใช่ไหมนิดนึง
ใช่ค่ะต้องต้องใจเย็นค่ะเพราะว่าบางทีเราเรารู้แหละว่าเขาไม่รู้ตรงเนี้ยแต่บางทีเราบอกไปแล้วเขาตอนเช้าเขาจำได้อยู่แต่ตอนบ่ายเขาลืมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมาถามอีกคำถามเดิมๆเงี้ยค่ะ
ต้องใจเย็น เออ
ซึ่งเราก็ต้องใจเย็นแล้วก็คือแบบค่อยๆบอกเขาอะไรเงี้ยค่ะถ้าจำไม่ได้คือเราต้องเข้าใจว่าเออถ้าเขารู้แล้วเขาจะไม่ถามแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะต้องใจเย็นแล้วค่อยๆบอกค่ะแล้วก็ต้องมีวิธีบอกที่แบบบอกพี่เอาอย่างนี้สิวิธีง่ายๆนะทางร้านนะพี่ต้องจำแบบเนี้ยมันเป็นเทคนิคนะหนูหนูใช้อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็บอกเขา
อืม เออ ค่ะ อ๋อ
คือคือคือเราก็ก็เคยเป็นในส่วนตรงนี้มาก่อนคือเราก็จำไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจค่ะ
อืม
ค่ะ
มีเคสอะไรที่แบบว่า หนักๆยากๆไหมคะแบบสอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอืมมาประจำเลยคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแบบคือทีแรกเขาจะโทรมาก่อนโทรมาก่อนหรือไลน์มาถามอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็จะได้คำตอบไปแต่บางทีเขาอยากถามมากกว่านั้นเขาจะมาเรียนทั้งวันเลยถ้าเกิดเขามาเรียนทั้งวันยังไงเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งเขาเขาทำไปด้วยเขาจำไม่ได้ตรงไหนเขาจะถามเลย
ไม่ค่อยมี อืม อื
ค่ะถามเลยก็ก็บอกแล้วเขาก็ทำพอทำแล้วอ่าทำได้ก็ผ่านแต่ถ้าเกิดไปไปไปตรงจุดที่เขาทำไม่ได้จริงๆเขาก็จะถามประมาณเนี้ยค่ะ
ม ค่ะอ๋ออย่างคอร์สที่ครูเจสอนนะคะปกติแล้วในคลาสหนึ่งคอร์สเนี่ยประมาณกี่คนนะคะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่นะคะ ก็คือคอร์สหนึ่งกับคอร์สสองก็คือ เอส อี โอ Facebook กับ เอส อี โอ ของเอ่อ Google เนี่ยก็จะสูงสุดคือ สิบห้า ท่านนะคะ
ค่ะ
ถ้าถ้าน้อยสุดก็ประมาณสัก หกเจ็ด ซึ่งจริงๆแล้วเอ่อไม่แน่ใจก็คือในคลาสนั้นอาจจะมีคนที่เก่งกับคนไม่เก่งปนกัน
อืม
คนที่ไม่เก่งก็อาจจะตามคนไม่เก่งไม่ทันเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะกักคนที่ไม่เก่งไว้ให้เขามาเรียนครั้งหน้านั่นเองค่ะ
อืม อืมพอเรียนเยอะๆสิบห้าคนบางคนมีปัญหาไม่กล้าที่จะถามหรือว่าตามไม่ทันด้วยอย่างงี้ก็เออไม่กล้าที่จะถามอะไรอย่างงี้ก็ต้องมาเรียนซ่อมก็เลยจะมีฝ่ายของคุณครูตุ๊กกี้ที่คอยจะสอนกลุ่มบุคคลกลุ่มนั้นอยู่ใช่ไหมคะอืมค่ะแล้วของในส่วนของคอร์สคอร์สของคุณครูตุ๊กกี้เอ่อครูเจเนี่ยมีเยอะมากขนาดไหนคะตอนนี้
ตามไม่ทันค่ะตามไม่ทันแน่นอนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเราเป็นสถาบันสอนการตลาดออนไลน์นะคะ ก็จริงๆแล้วเราสอนอาชีพ อาชีพนักการตลาดออนไลน์ ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเอ่อเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้มากก็คือภาษาอังกฤษมันเรียกว่าเอ่อ Marketing Online Manager นะคะ แต่เมืองไทยก็น่าจะเป็นแปลเป็นไทยก็จะเป็นนักการตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อมีความรู้ที่ค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็สามารถเอาความรู้เนี้ยไปเอ่อไปในส่วนของโปรโมทสินค้าหรือโปรโมทธุรกิจของตัวเองได้หรือแม้กระทั่งไปรับจ้างก็ได้ ซึ่งสามารถทำรายได้ได้มหาศาลเลยนะคะเอ่อตอนนี้เรามีเปิดสอนอยู่ค่อนข้างจะเกือบทุกระบบเลยที่ที่เป็นออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น เอส อี โอ Facebook คือคอร์สหนึ่ง คอร์สสองคือ เอส อี โอ Blog Google นะคะ สาม เอส อี โอ Fanpage Facebook Fanpage นั่นเองนะคะ ส่วน สี่ เอส อี โอ Google Keyword ค่ะ ห้า ในส่วนของ ไลน์ นะคะ หก ในส่วนของเว็บไซต์ WordPress นะคะ เจ็ด ก็คือตัดต่อ YouTube แปด ในส่วนของการตกแต่งรูปภาพนะคะ ส่วน เก้า ก็ในส่วนของคอมที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอส อี โอ เอ่อ เอส เอ็ม อี Startup นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Instagram ด้วย ตอนนี้ก็มีอยู่ สิบ สิบ เอ่อ หลักสูตรนะคะ แต่อนาคตเนี่ยน่าจะกลายเป็น ยี่สิบ นะคะ กำลังที่จะเริ่มขยายอยู่
โอ้เรียกได้ว่าออนไลน์ทุกประเภท เลยสามารถมาที่นี่
One step One stop service ค่ะ มาเลย
โอ้โฮมาที่นี่ได้หมดเลยนะคะอยากจะเรียนเฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะ
ไลน์ Instagram ยูทูบ
เว็บไซต์ก็มีสร้างเว็บไซต์ก็ได้ก็ได้นะคะ
อืม
หรือเพจร้านค้าเพจธุรกิจ หรือว่าโฆษณาเว็บบอร์ด แม้ทั้งการซื้อโฆษณาของ Facebook ของ Google ที่คุณคุณซื้อไปเป็นคุณก็มาเรียนที่เราก็ได้นะคะ
อื
ก็น้องน้องถ้าเกิดเรียนแล้วแบบบาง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 ระบบเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยน้องน้องตุ๊กกี้จะเป็นคนช่วยช่วยดูแลในส่วนของคนที่เรียนแล้วตามไม่ทันนะคะในส่วนของคอร์สหนึ่งและคอร์สสี่ถ้าเกิดคุณผ่านคอร์สหนึ่งและคอร์สสี่ไปแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มกลายเป็นมืออาชีพแล้วดังนั้นคุณก็จะพึ่งน้องตุ๊กกี้แล้วนะคะจะช่วยตัวเองได้แล้ว
อืม ค่ะ ช่วยตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ในแต่ละคอร์สที่ครูเจพูดมาเห็นบอกว่าราคานี่ย่อมเยามาก
ก็ถูกกว่าจ้างค่ะเพราะว่าคุณจ้างเนี่ยคุณคุณจ้างก็รู้สึกจะหลักหมื่นอยู่แล้วนะคะแต่มาเรียนเองเนี่ยรู้สึกว่าราคาของเราก็คุ้มค่าเหนือราคาอยู่ว่าหนึ่งคอร์สเนี่ยอยู่ที่
อืม
สามพัน บาทในส่วนที่มาเรียนซ้ำเนี่ยต้องขออนุญาตเก็บค่าใช้จ่ายนิดนึงค่ะก็คือราคาเพียงแค่ห้าร้อยบาทต่อครั้งนั่นเองนะคะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพร้อมแล้วก็จะมีน้องตุ๊กกี้คอยดูแลอยู่ตลอดทั้งวันเลย
อืมเรียนซ่อมนี่แค่
ค่ะ
ห้าร้อย บาทแถมข้าวแถมน้ำพร้อม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ทั้งวันเลยเห็นบอกว่าบางคนอยู่ยันทุ่มสอง
ใช่ค่ะ อยู่ได้ทั้งวัน
อ่าประมาณนั้น
ทุ่มเลยมาตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ บางทีบางบางคนอยู่ตอยู่จนติดอะค่ะอยู่จนเหมือนว่าวันไหนไม่มารู้สึกคิดถึงอะไรเงี้ยค่ะก็จะไลน์มาบอกว่าอยากเข้าไปจังเลยมีช่วงไหนว่างไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เช้ามาต้อง เออ <chuckles> ค่ะ
บางทีก็น้องแวะเข้ามานิดนึงประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับอะไรเงี้ยค่ะ
อื
ขนขนมมาให้ด้วยขน
มีเยอะ
ม
ขนมมาให้
มี
เรียก
ด้วย
เยอะค่ะ
ได้ว่าตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวไปที่ไอทีแม่บ้านดีกว่าอา
อยากมา
อยากจะมา
<chuckles> อยากมา
<laughs> เขาเขาจะมองว่าเราเป็นครอบครัวของเขาแล้ว
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
ค่ะอืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของครอบครัวนะคะ ที่ทำมาแล้วสำหรับไอทีแม่บ้านนี่เปิดมาแล้วกี่ปีคะ
เออหนึ่งปีค่ะหนึ่งปี
หนึ่งปี ลูกค้าจำนวนเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้เราเพิ่มเป็นสองสาขาแล้วค่ะสองสาขาแล้วก็คือสาขาหนึ่งเป็นไอทีแม่บ้านส่วนสาขาสองจะเป็นไอทีพ่อบ้านแทน
สี่ร้อย อืม สองสาขา ไอทีพ่อบ้านเป็นยังไงคะมีแม่บ้านก็ต้องมีพ่อบ้านอ่ะ
ค่ะไอทีบ้านน่าสนใจมาก ก็ใช่ค่ะพ่อบ้านจะเป็นกลุ่มป๋าๆเข้ามาสอนแล้วก็เน้นในส่วนของระบบที่รวดเร็วกว่าแล้วก็คอร์สที่มันค่อนข้างจะ advance ที่สุดนะคะเอ่อ advance ที่สุดในเมืองไทยด้วยซ้ำจริงๆแล้วคือของเราจะแบ่งแบ่งเป็นเขาเรียกว่าระบบของ beginner intermediate กับ advanced เลยอะค่ะใช่ต้องแบ่งนิดนึง
อืม เป็นยังไงอะคะ
คือคือ beginner เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่คือเหมาะสำหรับท่านที่ซื้อมาขายไปแนะนำว่าคุณเรียนแค่สี่คอร์สก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดกลุ่มของเจ้าเจ้าของธุรกิจเนี่ยน่าจะเริ่มต้นเป็นจากหนึ่งถึงสิบเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเป็นเขาเรียกว่าระดับโปรก็คืออยากอยากอยากคุมตลาดหรืออยากสร้างแบรนด์สร้างธุรกิจในบนโลกออนไลน์ให้มันค้นหาเจอเนี่ยก็น่าจะครบทุกระบบเลยที่เราเปิดสอนอยู่แล้วก็สิ่งที่เราเปิดสอนอยู่คือเป็นระบบของต่างประเทศนะคะหลักสูตรต่างประเทศทั้งระบบเลยด้วยซ้ำ
อืม อืม เป็นหลักสูตรของต่างประเทศหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เออ แล้วเห็นบอกว่าของครูเจ โปรไฟล์ของครูเจนี่ก็คือจบมาจากที่ไหนนะคะ
เยอรมันค่ะแล้วก็เราก็ไปต่อที่อังกฤษด้วยเพราะฉะนั้นหลักสูตรต่างเนี่ยเป็นของต่างประเทศอยู่แล้วนะคะบางทีเจก็มีเพื่อนที่เป็นฝรั่งอยู่เขาก็ยังคุยกันอยู่แล้วก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันนะคะ
เยอรมัน อืม อืม เรียกได้ว่าเป็น เป็น เอ่อ เป็นศูนย์ที่แน่นเรื่องความรู้ เข้าใจง่าย ราคาถูก
ราคาถูกก็ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะพลาดไม่ได้
ใช่นะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะติดต่อครูเจนะคะ ติดต่อได้ยังไงคะ
ก็เว็บไซต์ ไอ ที แม่บ้านก็ search หาใน Google ได้ก็ได้เลยนะคะ ภาษาไทยเลยค่ะสระไอออ่างทอทหารสระอีสระเอมอม้าไม่เอกแล้วก็บ้านก็บอใบไม้ไม่โทสระอานอหนูนะคะหรือไม่ก็เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้า สามส่วนอีกเบอร์หนึ่งน้องน้องตุ๊กกี้อ่ะ
ค่ะ ศูนย์เก้าห้า ค่ะ ห้าห้าหนึ่ง ห้าศูนย์สามสี่ ค่ะ แล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งค่ะ ศูนย์เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ สองสองห้าหนึ่ง ค่ะ
อาค่ะก็สามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามได้นะคะตอนนี้ตอนนี้เอ่อคอร์สที่เรียนอยู่เนี่ยคือจะเป็นทุกวันทุกวันไหนถึงวันไหนนะคะ
ค่ะ จันทร์ถึงพฤหัส
จริงๆแล้วเราเปิดทุกวันนะคะเว้นวันศุกร์ก็คือวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเอ่อ
เปิดทุกวันเลย
Open House แทนก็คือจะสอนฟรีอะค่ะเน้นคือตอนนี้เราต้องการที่จะโปรโมทในส่วนของอาชีพและการตลาดออนไลน์อยู่เราจะนำคอร์สต่างๆของไอทีบ้านอะมา มานำเสนอนะคะเป็นความรู้การตลาดออนไลน์ที่ถูกต้องถูกวิธีอยากให้คนไทยมีโอกาสได้รับรู้ในส่วนของความรู้พวกนี้ค่ะ
ค่ะอ่าค่ะในช่วงสุดท้ายช่วงช่วงท้ายของของเบรกอะนะคะเดี๋ยวอยากให้ครูเจนะคะฝากถึงท่านผู้ชมนิดนึงสำหรับใครที่จะทำทำธุรกิจแหละแต่กลัวในเรื่องของการจับเมาส์หรือการที่จะเรียนรู้ในเอ่อในต่อต่อไปอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เอางี้ให้ตุ๊กกี้เป็นคนจะเป็นคนดีกว่าเพราะว่าตุ๊กกี้เป็น
อ่าได้คุณครูตุ๊กกี้
ค่ะ
คนดูแลอยู่นะคะ
ก็ที่จริงนะคะ คือถ้าใจเราอยากรู้จริงๆอะค่ะ มันไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยววิธีการก็มานะคะ
ค่ะ
ก็ ก็อย่างน้อยให้คุณคิดว่า ไอทีแม่บ้านเนี่ยเป็น เป็นที่ที่แบบคอย คอยดูแลลูกค้าและ take care สุดๆแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาแล้วอะไม่มีทางกลับไปมือเปล่า ยังไงคุณต้องได้แน่นอนค่ะ
อืมได้ความรู้แน่นอนใช่ไหม
ค่ะขอให้ใจอย่าท้อแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
เรียนครั้ง ครั้งแรกไม่เข้าใจ ครั้งที่สองก็ได้ ครั้งที่สามก็ได้ หรือถ้าไม่จริงๆก็สี่ห้าหกก็ยังได้ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาได้ตลอดค่ะ
อืมค่ะเรียกได้ว่าไอทีแม่บ้านเตรียมรับมือไว้หมดแล้วไม่ว่าคุณจะมีเอ่อความรู้พื้นฐานระดับไหนก็สามารถที่จะมาเรียนกับไอทีแม่บ้านได้
คือคือเราต้องการสอนอาชีพนะคะคำว่า
ค่ะ
อืม
อาชีพเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยแล้วถ้าเกิดเขามาเรียนแล้วเขาสามารถนำความรู้ที่เขาเรียนไปไปต่อยอดได้หรือไปหาเงินได้เนี่ยเราจะยินดีและดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะก็สามารถติดต่อนะคะไอทีแม่บ้านนะคะได้ที่
อ่า ค่ะ
ไลน์ เจ เอ พี เอ เอ็น เจ เอ เอช ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้า สาม ก็สามารถที่จะติดต่อไปที่ ไอทีแม่บ้านได้นะคะอ่าวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะครูเจและครูตุ๊กกี้มากๆค่ะที่มาแนะนำความรู้กับเราในรายการเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่โอกาสหน้านี่จะมาคุยเรื่อง
ได้ได้ได้เลย
ไอทีพ่อบ้านกันนะ
ไอทีพ่อบ้านแล้วค่ะไอทีพ่อบ้านละ
อ่าค่ะเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าคอร์ส Advanced นี่เป็นยังไงนะคะ
อัดวานสุดๆเลยค่ะโอเค
ค่ะสำหรับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันเข้าพรรษาเนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอทีแม่บ้าน ดอท คอม สถาบันสอนการตลาดออนไลน์ครบวงจร สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้า สาม และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง สอ ห้าหนึ่ง สนับสนุนรายการโดยมูลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver Foundation